สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชิมสโคนกัน แล้วก็ช็อกบอล เราเพิ่งไปร้านร้านสดๆใหม่ๆ อันนี้ยังร้อนอยู่เลย เนี่ยเห็นปะไอ้น้ำเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูสโคนกันเลยนะฮะ สโคนนี่เป็นขนมอเมริกานะครับ เขามันหวานน้อย เป็นช็อกโกแลตแต่หวานน้อย เอาไว้กินกับกาแฟนะครับ มาลองกินกันเลย เราก็มาลองกินสโคนกันเลย นี่นะครับ ลักษณะความเด่นของมันก็คือ รสจะเหมือนโกโก้หน่อยๆ จะเหมือนช็อกโกแลตหน่อยๆ เหนียวนิดนึง แต่ไม่ค่อยหวานนะครับ ไม่ค่อยหวาน นะครับ เดี๋ยวไปดูช็อกบอลกันเลย ส่วนช็อกบอลจะรูปร่างแบบนี้นะครับ พอแกะมา เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน นุ่มมากเลยครับ ข้างในมันจะเป็นเค้กๆอืม นี่ครับ อืม เราเลือกรสเนี้ย อืม สรุปว่าทั้ง อะไรสโคน และช็อกบอลอร่อยทั้งสองอันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ